โอเคค่ะ มาดูค่ะว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาค่ะ ราคารถคันนี้คือ เก้าร้อยสามสิบ บาท เอ้ย เก้าร้อยสามสิบ ปอนด์ บอกเลยว่าถูกเวอร์ บ้านเราได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ใครอยากรู้ราคา อ่า รถคันนี้นะคะ เอา สี่สิบห้า คูณ เก้าร้อยเจ็ด เก้าร้อยสามสิบ นะคะ ก็จะได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วจ้า สี สีสวย What color in English?
Uh, gunmetal grey.
อืมอืมสี grey นะคะ สี grey คือสีสีเทาใช่ไหม บ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ราคา เก้าร้อยสามสิบ ปอนด์นะคะ ใครจะใครจะรู้ว่ามันจะถูกขนาดนี้ นี่ค่ะ ได้มาวันนี้วันพระเลยนะ วันเข้าพรรษา โอเคค่ะ I wanna see inside.
You got one of them?
Yeah.
God bless it, and all new driving it. What's her name? Your mum named it, didn't she?
นวลจันทร์นี่ค่ะ ยายตั้งชื่อให้ว่านวลจันทร์ค่ะ เอามาดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง เลิศเลอ perfect จ้า นี่น้องธัญญากับแป๋วก็ได้บูชา อ่า วันนี้วันพระด้วยก็ได้บูชาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เลิศมาก นี่ บอกเลยนะคะว่ารถของประเทศอังกฤษนะคะ จะถูกนะคะ จะถูก นี่ค่ะ นี่ได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยจ้า เห็นไหม เบาะนั่งนะคะ ถูกมาก ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรานี่ถูกมาก ถูกเวอร์ค่ะ ถูกเวอร์ นี่ค่ะ นี่ สวยค่ะ สวย อ่า แล้วก็ท้ายรถใหญ่มาก ที่น้องๆธัญญาเปลี่ยนรถคือ เพราะอะไร เพราะเจ้าพินจะได้ไปไหนมาไหนด้วยค่ะ เจ้าพินนั่งได้สบายมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะเขาดีมากเลยนะ
Loads of room.
นี่ค่ะ ก็ถึงมีรอยนิดนึงก็ไม่เป็นไร แล้วก็เบาะใหญ่ค่ะ นี่ สวยงาม สวยงามนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ งามค่ะจ้ะถูกค่ะจ้ะบ้านเฮาบ่ได้เด้อจ้ะราคานี่ ราคานี่ก็ถ้าคิดเป็นแค่สี่สิบเนาะ ก็เกือบ หนึ่งพัน เนาะ ก็จะได้เป็น สี่หมื่น กว่าป้าโทษบ้านเฮาซื้อไปได้เด้อ สี่หมื่นเนี่ย บ้านเราก็จะเป็นประมาณแสนสองแสนเนาะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดสภาพแบบนี้เนาะ แล้วก็รถ how old how old this car my love?
Nine.
เก้า ปีค่ะ รถคันนี้ เก้า ปีนะคะ อ่า นี่เห็นไหมสภาพเขา เขาก็ทนุถนอมรถได้ดีมากๆเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นหนังนะ สภาพยังเป๊ะเวอร์มาก สุดยอดมากนะคะ อันนี้คือข้างในนะ แล้วก็ประตูประตูนี้ก็ แล้วทีนี้มาดูที่รอยตำหนิ รอยตำหนิไม่มีที่อื่น ไม่มีไม่มีเยอะ พูดง่ายๆ มีแค่นี้ตรงนี้ตรงเดียวเห็นไหมคะ นี่ค่ะ คือรอยตำหนิคือ นี่ขูดขูดตรงนี้นิดนึง แค่นี้เองค่ะ ส่วนที่อื่น เป๊ะเวอร์ perfect ค่ะ perfect ได้ถูกมาก ๆ เลย อ่า ถูกหลายจ้ะ ถูกหลาย ถูกหลายค่ะบ้านเฮาเก้าร้อยสามสิบปอนด์ว่ามันถูกลอตเตอรี่พุนละน้องธัญญา นี่ค่ะ อ่า
What we got to do now is get Tanya a driving license.
<laughs> เดี๋ยวน้องธัญญาจะหัดขับรถไหมลูก <laughs> กลัวค่ะ กลัว กลัวเหมือนแม่ค่ะ
โอ้ย ใหญ่ใหญ่กว่าหนูตั้งเยอะ
อืม นี่ค่ะ เห็นไหม สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่สภาพ แล้วทีนี้อีกคันหนึ่งที่ว่าจะขายนะคะ คือ เดี๋ยวแป๋วรีวิวให้ดูเนาะ คันนี้นะคะ ได้ถูกมากๆ <laughs> กล้าไหมเนี่ย กล้าไหม <laughs> อืมบ๊อบบี้เพิ่งเพิ่งล้างเสร็จจ้ะ นี่แป๋วก็บูชา เรียบร้อย โอเคค่ะ มาดูคันที่น้องธัญญาจะขายนะคะ คือคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นเอ่อเอ่อสำหรับขายนะคะ
For sale.
นี่ เพราะว่าเขาคันเล็กแล้วก็เจ้าพินไปไหนช่วยไม่ได้ เรื่องของเรื่องนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ
Come on.
คันนี้สามารถที่จะเปิดหลังคาได้นะคะ นี่ก็มีรอยตำหนิตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็สามารถเปิดหลังคาได้ สภาพรถก็ถือว่า แต่ก็นั่งได้แค่สี่คนนะคะ นี่ ก็สวยอยู่นะ แต่ติดที่ว่าคันเล็กนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามีเจ้าพรินด้วย ตอนที่ซื้อคันนี้ยังไม่มีเจ้าพรินนะคะ จะเพิ่งได้เจ้าพรินมาได้ไม่นาน นี่คันนี้ก็คือเปิดเปิดหลังคาได้แต่เคยไปแล้วนะ ไปหาน้องรถนะคะ แล้วก็มีนั่งได้แค่สี่คนนะคะ หน้าสองหลังสองจ้า อันนี้สำหรับขายนะคะ คันนี้ ยูจะขายเท่าไหร่นะลูก How much you want to sell for this one?
Have to save in time.
ฮะ
เจ็ดร้อยเก้าห้า
ขายเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าปอนด์นะคะ ถ้าเกิดใคร
ต่อได้ต่อได้
ใครใครที่สนใจนะคะ ก็ทักมาได้นะคะสำหรับอยู่ที่อังกฤษนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์คือ
Let's just check quickly.
เอ่อ เจ็ดห้า
L L.
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าปอนด์ใครอยากรู้ราคาก็เอาสี่สิบสามเอ้ยสี่สิบห้าคูณนะคะ คูณเอ่อเจ็ดร้อยเก้าสิบห้านะคะ ก็จะได้รู้ว่าราคาของเมืองไทยเท่าไหร่ แต่นี่คือแต่รถนี่อยู่ประเทศอังกฤษนะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ รถคืออยู่ประเทศอังกฤษนะคะ นี่สำหรับที่ใครอยากจะชิวๆกันสองคนเปิดประทุนได้อะไรประมาณนี้ แต่ราคาก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ นี่
Wash it.
ที่เขาได้ได้ซื้อใหม่ก็เพราะอะไร
Wash it.
เพราะว่า
You give it a quick splash.
เจ้าพิน เหตุผลคือเจ้าพรินเลยค่ะ แล้วไปเป็นรถคล้ายๆกับรถครอบครัวเนาะอันนี้รถชิวๆกันสองคนสามคน แต่ตอนนี้เป็น มีครอบครัวแล้ว
That's on your car there. You need to give your car a good shout there.
ก็คือมีเจ้าพริ นเพิ่มมาด้วย <laughs> ครอบครัวใหญ่เลยก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ เห็นไหมงามคักจ้ะงามคัก ใครอยากรู้ราคาก็แป๋วให้พูดให้คร่าวๆเนาะ
Cool.
ฟังคร่าวๆด้วยจ้ะว่า
Inside.
เก้าร้อยสามสิบ
Yeah.
ปอนด์ค่ะ คันนี้นะ เห็นไหมคะ ได้ถูกค่ะอีหลีจ้ะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาซื้อคันใหม่แล้วทีนี้เขาไม่มีที่จอดรถเขาก็ต้องแบบว่าปล่อยออกให้เร็ว แล้วทีนี้ก็เลยแบบได้ถูกมากๆเลย เหมือนกับถูกลอตเตอรี่นะ perfect
Can we just say, Dad, if you're watching, it's not mine, it's his.
<laughs> นี่ค่ะ โอเคค่ะ คันนี้ก็ยังขายนะคะ นี่ค่ะ come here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  เอ่อมีทักมาเยอะมากเลยสำหรับว่ารถคันนี้ขายราคาเท่าไหร่นะคะ รถอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ รถเบนซ์คันนี้ที่แป๋วรีวิวไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง popular มากไม่รู้เป็นอะไร เพราะว่าอ่าเขาคงสวยนะคะ และทีนี้คันนี้คือของเรานะคะ ของพ่อใหญ่กับแป๋วนะคะ อยากขายเหมือนกัน ค่ะแต่ที่จะขายคือฮะ
What have I got a commercial?
no no this art so I want to
Oh, yeah. All right, I forgot that.
อ่าฮะอ่าคันนี้นะคะหนึ่งหมื่นปอนด์นะคะ ที่จะปล่อยนะคะหนึ่งหมื่นปอนด์อ่าใครอยากรู้ราคาก็เอา สี่สิบห้า คูณนะคะ หนึ่งหมื่น ปอนด์นะคะ จะขายคันนี้นะคะ เพราะแป๋วเคยรีวิวไปแล้วเบนซ์นะคะเบนซ์อันนี้คือต้องอ่าคุยกับแป๋วกับพ่อใหญ่นะ นี่ทักมาได้เลยนะ แต่ทักมาเยอะเหมือนกันนะว่าจะขายแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่ารถอยู่อังกฤษนะคะ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ โอเคค่ะ
Sorry?
แค่นี้ละจ้า มีสามคันที่จะปล่อยแล้ว ตอนนี้
At least two grand on it. No, that is just spot deal for this one.
นี่ค่ะ เออ
I'm happy.
You happy?
I am happy, of course.
Yes.
Did you see how I just bargained with the guy?
อือฮะ
I have to knock it down. That's it.
<laughs> นี่ค่ะ แต่เจ้าของรถเขาอยากได้หนึ่งพัน ปอนด์ค่ะ
Did you tell them how good I'm bargaining? Yeah.
Yeah yeah
Yeah.
แล้วก็ลดได้อ่า
Such a gypsy guy.
ต่อได้ ต่อได้ เจ็ดสิบ ปอนด์ค่ะ นี่ โอเค happy
Ta-da.
bye จ้า
Bye.
More cars from people.
ตอนนี้ ตอนนี้เอาเจ้าพินใส่หลัง
โอเคค่ะ
ใส่หลังรถนะคะ
Loads of room.
โอ
Look, Tanya, there's loads
โอเค
้
of room.
ค่ะทีนี้
Even he can turn round now.
โอเคไหมลูก ฮะปริ้นชอบ ไหม
There he is there going in.
ขอบคุณสำหรับ ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
And he's got nice tinted windows.
บ๊ายบาย
เปิดดิเปิดดิโอ้
Stay.
ใหญ่ พอดีเป๊ะเป๊ะเล
Good boy. Sit.
ย
Sit.
พอดีเป๊ะเลย
Prince.
อันนี้ซื้อซื้อรถใหม่เพราะอะไร เพราะเจ้าพินจะได้ไปไหนมาไหนด้วยจ้
Lie down.
Down.
า นี่เป็นไง มั่ง
Plenty of room.
Yeah.
That's it. Good boy.
Good boy good boy.
Who's a good boy then? Eh? Come on.